พวกที่ เข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรม ต้องทำใจไว้ให้แน่วแน่ ตรงที่มีศรัทธา ตั้งใจจะทำจริงๆเพื่อประโยชน์ของตนคือบุญกุศล ไม่ใช่ว่า ทำให้เขาทำมากๆแล้วก็ทำตามเขาไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้นแล้ว มันก็ฆ่าตัวเองทีหลังนั่นแหละ มันชวนไปทำชั่วจนได้ทีหลัง แต่ถ้ามีศรัทธาที่จะ เอาจริงเอาจังในธรรมะ ถึงแม้เราจะอยู่ไม่ได้ เราจะ ศึกษาลาเพศไปอยู่บ้าน เราก็ไม่ทำความเสื่อมเสีย ให้กับพระศาสนา ผู้ที่บวชที่นี่ ที่สึกไปแล้วก็อยู่บ้าน เขาเป็นคนดีทั้งนั้น ประพฤติดีทั้งนี้ มีศีลห้าเป็นประจำยังนั่งกรรมฐานก็อยู่เหมือนเดิม ยังเคารพครูอาจารย์เหมือนเดิม ยังเคารพต่อพระรัตนตรัยเหมือนเดิม ยังเป็นผู้บริจาคทานสม่ำเสมอ เขามีอย่างนี้ อันนี้ล่ะ มันเรื่องที่สำคัญที่สุด ที่ตั้งแต่โบราณกาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้พยากรณ์คำ นี้เป็นฝันของเจ้าพระเสนทิโกศล ผู้พอผู้เป็นกษัตริย์ครองรัฐโกศล ที่ฝันเรื่องพระศาสนา ที่ฝันว่า ต่อไป ท่านท่านเห็นมีผู้เอา เพียงหน้ามาแลกกับแก่นเป็นกันแดงของท่าน ซึ่งไม่รู้ความหมายโหรก็ทำนายไม่ได้ พยากรณ์ไม่ได้ว่าฝันนั้นหมายความว่าอะไร เมื่อไปกราบทูลถามพระพุทธเจ้า ว่าที่ฝันอย่างนั้น จะแปล จะมีความหมาย หรือแปลนิมิตฝันนั้นว่าอย่างไร กราบทูลพระพุทธเจ้าแล้วพระพุทธเจ้าทรงบัญ ทรง พยากรณ์ว่า ไอ้ที่ฝันว่ามีผู้เอาเพียงเน่า มาแลกกับแก่นจันแดง เพียงเน่าก็คือนมสดเนื้อไหวมันจะเปรี้ยวเรียกนมส้ม เขาเรียกว่าเพียงเน่าแก่นจันแดงนั่น เป็นของมีคุณค่าราคาสูง ในประเทศอินเดียโบราณ เป็นเครื่องประทินผิวความหอม ออกฟ้าออกฝอนแล้วหลับนุ่งห่มให้มันมีกลิ่นหอม เป็นของใช้ของพวกสนมกรมวังเขา มีราคาแพงเป็นแสนสหปนะ แต่ละดุนละดุน เอาไปแลก เอาแก่นยาแดงนั้นไปไปแลกกับเพียงหน้าราคาสองสาม สลึงเนี่ยทีเดียว มันเป็นของมีค่ามาแลกกับของมีค่าของไม่มีค่ามาแลกกับของมีค่า ก็คือ ที่พระพุทธเจ้าพยากรณ์ว่า ต่อไปในอนาคต ศิษย์ของตถาคตหรือภิกษุใน ธรรมวินัยนี่แหละ จะเป็นผู้ ทำลายพระพุทธศาสนา คือภิกษุผู้เป็นอารัชชี ก็นำเอาคำสั่งสอนของพระองค์ ไปแลกเอาอามิส เงินทองลาภยศ มาเพื่อตน เวลานี้ก็เห็นอยู่แล้ว สวดศพต้องไม่ได้ห้าสิบบาทไม่สวดมั้ง สวดบนบ้านสวดอะไรก็เหมือนต้องมีเงินต้องมีค่าจ้างทั้งนั้น แต่ นิมนต์ไปสวดสองไม่มีใครไปสวดหรอก ทางนิมนต์แล้วบอกว่าผมไม่มีสตางค์ให้นะไม่ไปสวดรับรอง นะโมตัสสะแค่แรกก็ห้าสิบบาทที่ที่มีโต๊ะเพราะว่า สวัสดิ์สาธุนี่ เป็นอย่างนี้ ฉะนั้นผู้ที่ไม่มีจิตใจที่ศรัทธาจริงแล้ว พระศาสนานี่มันเป็นของเหมือนกับมีสองคมเหมือนกันแหละ แต่ใช้ดีก็มีประโยชน์ แต่ใช้ไม่ดีมันก็เสียคอเองก็เลย มันทำให้มันถูก ตั้งจิตใจให้แน่ ถ้าอีกอย่างนึงคือว่าถ้าเราไม่เชื่อแน่ว่าพระเจ้าพระพุทธศาสนา เป็นของมีเป็นของจริงของแท้ ไม่ใช่เพียงสมมุติให้กลัวกัน ถ้าเรามีความเห็นอย่างนี้นะความเห็นมันก็ตรง ไอ้ชนิดครึ่งครึ่งกลางกลาง เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง หลวงพ่อขอแนะนำใหม่อย่าบวชดีกว่า ไม่บวชไม่บาปอะไรมันบาปธรรมดาธรรมดาชั้นเดียว ถ้าบวชทำแล้วทำผิดทำเจ้าทำชั่ว บวชเสียเป็นบาปสองชั้นสามชั้น แทนที่จะบาปเป็นผิดศีลข้อหนึ่งบาป บาปเฉพาะเขา ต้องเสียคะแนนไปห้าวันห้าคะแนนเท่านั้นเอง แต่ถ้าบวชประมาณนั้นต้องเสียถึงสิบห้าคะแนน เพราะอะไร เพราะหนึ่ง มาอยู่ในวัด ที่อยู่อาศัยชาวบ้านทำให้สร้างให้ เงินของชาวบ้าน อาหารที่กินอยู่ ไปขอจากชาวบ้าน มาเลี้ยงชีพ เครื่องนุ่งห่ม ทีแรกก็เป็นของเองที่ซื้อมา พอต่อต่อไปก็ต้องอาศัยชาวบ้าน ยารักษาโรคก็เหมือนกัน ปัจจัยทั้งสี่นี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า พระองค์อนุญาตไว้ให้แก่พระผู้เป็นลัทธิ คือผู้มีศีลดี พระองค์ไม่ได้อนุญาตไว้ให้ ผู้ภิกษุผู้เป็นอารัชชีคือมีศีลชั่ว ไม่ได้อนุญาตไว้ให้เลย แต่ทีนี้ภิกษุที่บวชในพุทธศาสนาประพฤติตน ไม่อยู่ในธรรมวินัยของพระเจ้าก็เป็นอารัชชี เป็นผู้ทำลายพระศาสนา นั่นแหละสร้างบาปใส่ตัวถึงสามครั้งสี่ครั้งนั่นแหละ แล้วก็ อ่านความเชื่อต่างๆเช่นว่าไม่เชื่อว่านรกมีสวรรค์มีนิพพานมีต้องมาบวชหาอะไร จะบวชหาอะไร ไม่มีประโยชน์ อย่าบวชดีกว่า เหมือนกับพวกนาคที่เข้ามาบวชด้วยถ้าไม่เชื่อสิ่งเหล่านี้ อย่าเข้ามาบวชเลย อยู่บ้านดีกว่า ไม่บาป แต่ถ้าเข้ามาแล้ว ต้องปักใจจริงลงไปว่าอย่างนั้น แล้วก็หลวงพ่อก็เคยประกาศไปรู้อยู่ทั่วๆไปแล้วว่าที่หลวงพ่อบวชประมาณนี้ ไม่ใช่บวชเข้ามาหาอื่นเข้ามาหาบุญกุศล แล้วก็ไม่ใช่หลวงพ่อไม่มีข้าวกินไม่มีบ้านอยู่ไม่มีที่ดินอยู่ไม่ใช่ มีครบบริบูรณ์ทุกอย่าง อยู่ที่บ้านก็ไม่ต้องทำอะไรกินได้แล้วเดี๋ยวนี้ ลูกมันเลี้ยงได้แน่แล้ว แต่ที่บวชเข้ามา <coughs> ต้องกากรรมลำบาก ต้องปกครองดูแลผู้อื่นต้องรับผิดชอบต่อผู้อื่นต้องดูแลวัด เขาตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสกันแล้วก็มันต้อง ทำไปตามความสามารถ รักษาพระศาสนาไว้ นี่แล้วก็ <coughs> มาบวชเข้ามาแล้ว ก็ตั้งใจจริงต่อธรรมะ ตั้งใจปฏิบัติ ตั้งอยู่ใจอยู่ว่าเมื่อไม่รู้ก็เอาแค่ตาย ให้มันตายไปเยอะเราไม่รู้ดีกว่าอยู่นี่หนักโลก บวชเข้ามาแล้ว นี่เป็น <coughs> เป็นของจริงในใจ และการที่มาสอนผู้อื่นนี่ก็บอกประกาศไว้นานแล้ว บอกถ้าไม่รู้ไม่สอนหรอก เพราะว่าถ้าสอนไม่รู้และสอนเขาผิด ตัวเองลงนรกลึกลึกกว่าคนที่ทำตาม และตกนรกเร็วด้วย เพราะสอนผิดคน ก็บาปเข้าไปตั้งเท่าไหร่แล้ว สอนผิดสองคนสามคนห้าคนสิบคนเป็นร้อย ยิ่งบาปหนักขึ้น นี่สอนเป็นพันแล้วเป็นหมื่นแล้วสอนมา แต่ไม่เห็นมันเสื่อมลงเลย เห็นจะมีความเจริญก้าวหน้าอยู่ตลอดเวลา ถ้ามันชั่วมันก็ต้องเสื่อม เพราะมันดีมันถูกต้องมันถึงไม่เสื่อม มันเป็นอย่างนี้ อันนี้เหมือนพระที่มาจากอื่นที่มาบวชที่มาอยู่ที่นี่ต้องอนุญาตให้อยู่ทั้งทั้งอยู่ใน อ่า <coughs> นิกายเดิมของเขานั่นแหละ ก็เห็นว่าประพฤติตัวดีขึ้นแล้ว พรรษาก็ตั้งแปดเก้าพรรษาแล้ว นี่ พอไม่อยู่หลวงพ่อไม่อยู่ไปสอนธรรมพักเดียว อยู่ข้างหลังงอกหางแล้ว หางที่หดหดหดไว้นั่นปิดมิดดี ปิดไม่มิดแล้วหางงอกขึ้นมาแล้ว เป็นเหี้ยแล้ว เริ่มอาละวาดแล้ว นั่นมันเป็นอย่างนี้ เพราะอะไรเพราะการที่บวชมา เดิมไม่ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจจริงบวชจะมาหาเงินหาชื่อหาเสียงหา ลาภยศ ในพุทธศาสนาเพื่อจะเป็นนั่นเป็นนี่ ไม่ใช่บวชเพื่อละกิเลส มันถึงเป็นอย่างนั้น นี่ก็ทำให้มันหมู่คณะลำบากเดือดร้อน ผู้ที่ดีอยู่ผู้ตั้งใจประพฤติดีปฏิบัติดีแล้วมาเป็นผู้มาทำลาย ในคนยังมีกิเลสเมื่อถูกได้ยินได้ฟังอยู่บ่อยๆมันก็เผลอๆไปบ้าง ถึงยังไม่เสียหายมันก็เผลอไป ทำให้กระด้างกระเดื่องแทนที่จะสงบเรียบร้อย มันเป็นอย่างนี้ จึงได้ สั่ง รองเจ้าอาวาสไว้ว่าต่อไปเมื่อผู้ใดมา อย่างที่มานี่ อนุญาตให้อยู่ สามวัน แล้ว ความผิดอย่างร้ายแรงของพระคือเรื่องเงิน ไอ้ไอ้เรื่องสูบบุหรี่นั้นเอามาว่ากันนักหนาเห็นแล้วพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติวิธีห้ามสูบบุหรี่อะไรนะ ทำกาแฟสูบบุหรี่ แต่ว่ามันมันไม่ควรนั้นมันมันเป็นรังโรคมัน มะเร็งที่กินตายเอา แต่ไอ้เรื่องเงินเรื่องทอง การเลี่ยงต่างๆนั้นมันจะเรียกว่าถือศีลบิดศีล การเลี่ยงต่างๆว่าทำอย่างนั้นไม่ผิดทำอย่างนี้ไม่ผิด อย่าลืมที่วินัยบอกไว้ว่า ห้ามรับเงินและทอง เรารับหมายว่ามือรับไว้เอาอะไรใส่ไว้ ไว้ที่ตัวเราไว้ที่อยู่อาศัยของเราเรียกว่าเรารับไว้ ห้ามรับเงินและทอง หรือให้ผู้อื่นรับไว้เพื่อตน อีกข้อ ดูในวินัยให้ดี ข้อที่สอง ให้ใครก็ตามอุบาสก อุบาสิกาคนหนึ่งคนใดรับไว้ หรือเราฝากเขาไว้ ฟัง ผิดตามใจเท่าไหร่ ก็ผิด อย่าว่าเพียงเท่านั้นผิด เพียงรู้ว่าเขาไม่บอกเราหรอก เพียงแต่รู้ว่ามีผู้ฝากเงินไว้กับคนนั้น ไว้ให้เรา เท่านี้ ก็ยังผิดเลย คิดดูกันแล้วกัน มันหนักแค่ไหน และเป็นลำดับที่สี่ อาบัติลำดับที่หนึ่งปาราชิก ที่สองสังฆาทิเศษ ที่สาม สนใจ ที่สี่นิสกีปาจิตตี ที่ห้าปาจิตตี ที่หกทุกกฎที่ ที่เจ็ดเอ่อ อะไรอาทิ สมณะสมณะเจ็ด เนี่ยเรารู้ลำดับไหม เรารู้ลำดับของ ของศีลนะ นิสกีปาจิตตีจะบอกไว้ให้ฟัง มันปลงไม่ตก ถ้าธนบัตรหรือเงินนั้นยังเก็บไว้ ที่ใครก็ตามปลงไม่ตก ลองอาบัติปาจิตตีไม่ตกหรอก ถ้ารับเงินไว้อะ ทิ้งให้ใครเสียเผาไฟเสีย ฉีกทิ้งเสีย ได้ คือสละเสีย เราสละของที่เป็นนิสกีนั่น จึงจะขาด แล้วไอ้เงินนั่น มันได้ที่เอาไปใช้ซื้อแต่สมมติว่าซื้อจีวรผืนมาห่ม ห่มไปเลยกว่าจีวรจะขาดทุกกฎ ตลอดเวลานั่นแหละ เอามาห่มทีก็ทุกกฎทุกกฎปาจิตตีด้วย ตลอดเวลา ถ้าไปซื้ออาหารมาฉัน ไปซื้ออาหารนับเป็นเอาเงินไปเป็นปาจิตตี ให้ใจใครไปซื้อก็ตามเป็นปาจิตตี แล้วมาเอามาแล้วฉันคำกับทุกกฎสองคำกับทุกกฎ สองตัวสามคำกับสามตัวสี่คำกับสี่ตัวยี่สิบคำกับยี่สิบตัวทุกกฎ เป็นอย่างนี้เอามา มันเกิดอย่างนี้ มันหนักมาก แล้วผู้ที่มีโทษทางศีลหนักอาบัติ นั่งไปเถอะให้ดีวิเศษยังไง ไม่เท่าไหร่มันตี ตกเรือนเลย มันตีตกกุดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ผู้ที่ผิดทางสังฆาทิเศษมา พบมามากแล้วไปมาที่นี่ ผิดไปดีนะ ไม่บอกใคร แต่ว่าพอปฏิบัติธรรมได้ พอนั่ง กรรมฐานนั่งฌานได้ตรงนั้น ไม่นานแล้ว ต้องคายออกมา เพราะอะไรไฟไฟในโลกนี้คือไฟนรกเร็วไฟนรกมันเริ่มไหม้แล้ว เผาไหม้เกิดทุกขเวทนาขึ้นมา นี่เป็นอย่างนี้ นี่ <coughs> สรุปเรื่องถามว่า ทั้งนรกทั้งสวรรค์ ทั้ง สมโลกสวรรค์สมโลก ทั้งพระนิพพาน เป็นธรรมที่หลวงพ่อรู้จักแล้ว ที่สอนอยู่นี่ ไม่ใช่ท่องพระไตรปิฎกในตู้มาสอน ทุกวันทุกคืนที่สอนมา สอนตามประสบการณ์ตามความเป็นจริง แล้วก็ไม่ ผิดจากพระไตรปิฎก เพราะศึกษาปริยัติมาเพียงพอ จากการอ่านจะทำปฏิบัติทำยังไง ต้องตรวจดูหลักพระปริยัติซะก่อน จึงปฏิบัติถ้าบางครั้งปฏิบัติไปแล้ว ผลเกิดขึ้นแล้วยังไม่รู้ ก็ต้องไปค้นคว้าหาเอาในพระไตรปิฎก ว่ามันเป็นธรรมอะไรชื่ออะไร ทำอยู่อย่างนี้ มันจึงประสบผล ไอ้นั่งหลับตา ทีนี้พุทโธพุทโธเออระเหยไปนั่น ไม่เคยศึกษาหลักปริยัติว่ายังไงเลย นั่งตายเปล่า นั่งนั่งอย่างนั้นนั่งตายเปล่า ไม่มีหรอกของจริง นี่พระศาสนาเรา ใครจะมานั่งลูบคลำนั่งเล่นอยู่นะมันไม่ได้ไม่ถูกต้องสิ้น เวลาอยู่ที่เขาปฏิบัติก็ปฏิบัติกัน เวลาออกไปอยู่ลำพังหรือไปอยู่กับที่เขาไม่ปฏิบัติก็ไม่ปฏิบัติ อย่าทำดีกว่า อย่างนั้นเรียกว่าทำลิงหลอกเจ้า ไม่ถูกต้อง ไม่ควรมีใน ผู้ที่บวชเข้ามาในพระพุทธศาสนา เพราะการบวชการเรียนในพระพุทธศาสนาไม่ใช่ของทำเล่น ใครจะคิดว่าบวชเล่นๆนั้นผู้นั้นเป็นผู้โง่งงงงายเป็นผู้ประมาทแท้ เออเราพอแนะนำอย่างเดียว ไม่กลัวหรอกบาป ไม่แน่ใจอย่าบวชดีกว่า เอาเลยอย่างนี้แหละถูก ถ้าบวชแล้วต้องเอาจริง เจ็ดวันสิบวันก็ตามเอาจริง โยมไม่ได้ก็สึกไป แต่ไม่ให้เสียหายในพระศาสนา คนอย่างนี้หรือพระที่ทำอย่างนี้ เรียกว่าเป็นผู้รักษาพระศาสนา แต่ไอ้บวชแล้วไม่เอาไหน นั่นทำลายศาสนาโดยแท้ นั่นเราทุกคน จะเป็นอุบาสกอุบาสิกาก็ช่วยกันดูแลรักษา พระศาสนานั่นเท่าที่ รู้รู้อยู่เดี๋ยวนี้แหละรู้อยู่ ว่าจะอยู่ มั่นคงอยู่อย่างนี้อีกร้อยปีหนึ่ง จะมาเคยไหวซะแล้ว มันแกว่งมากเปลี่ยนแปลงไปมากเดี๋ยวนี้ วัตถุตีตายหมด อามิสเงินทองตีตายหมด ลาภยศต่างๆเงินทองก็ตีตายของเล่นของใช้ก็ตีตาย สะดวกทุกอย่าง แล้วก็ คนไทยเรานั้นใจดีศรัทธา เมื่อมีเงินแล้ว จ้างพระมาทำอะไรอะไรได้ยุ่ง ทำงานนั่นมีงานนี่ ตอบสนอง เรียกว่า ทำบุญ คือเอาเงินให้พระเรียกว่าทำบุญ ยิ่งคนมีเงินมากๆเป็นเศรษฐีหน้าใหญ่ ให้มากๆด้วยพระก็สบายใจ จนพระมี รถเบนซ์ขี่มีรถเมล์ให้เช่า ถึงอย่างนี้ ปลูกบ้านให้เขาเช่า ปลูกบ้านขายก็มีแล้ว เป็นอย่างนี้ นี่แหละ เป็นตัวทำลายพระศาสนา เราทุกคนอย่าได้คิดเลยที่จะทำเช่นนั้น เมื่อ <coughs> จิตใจมันยังคิดเห็นเป็นในทางที่ หลีกหลีกเลี่ยงเลี่ยง ก็ควรจะปรับปรุงตัวเข้ามาเสียให้มันถูกต้อง ถ้าว่าการที่ อย่างอินเดียเป็นผู้เป็นเมืองเกิดแห่งพระศาสนาพระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่นั่น ไม่ถึงพันปี ก็ไม่มีพระเหลือสักรูปเดียว มีแต่อิฐปูน ที่สร้างไว้เท่านั้น เพราะอะไร ก็เพราะอย่างนี้ เพราะผู้ที่บวชประมาณนี้เป็นผู้ทำลายพระศาสนา จนหมดคนเลื่อมใสศรัทธา ที่จะให้ทาน กินมีชีวิตอยู่ได้ ทำไมถ้าใครคิดแล้วบวชจะสะสมเงินหาเงินอยู่เรื่อยๆ ต่อไปก็ต้องหุงข้าวกินเองอะไร จบ